ขออนุญาต อวดข่าค่ะ galangal จาก galangal หรือข่าต้นเดียวนะคะเนี่ย ปีแรก ปลูก ไม่เคยได้หน่อเลย ปลูกไม่เป็น <laughs> พอมาปีที่สองเริ่มศึกษา ที่นี่มีรากไม้ใหญ่ มันดูดอาหารหมด ปีนี้ใช้ นโยบายเผด็จศึก ป้องกัน ปิดกำแพงแน่น โอ้ย จะบอกว่ามันงามจนแบบ อยากจะส่งเธอเข้าประกวดจังเลย นี่ใช้ปลูกในกระถางนะคะ ปลูกในกระถาง เหลือกินเหลือใช้ คิดว่าน่าจะ หารายได้ได้ด้วยนะเนี่ย อืม เธอช่างงามจริงๆ เฮ้ย ชื่นใจจัง